User ฮะ ตอนนี้เกิดเหตุไม่คาดฝันนะฮะ เมื่อกี้พี่ ได้อะไรนะ ลองเอามีดแบบ วางบนแขนตัวเองนิดๆอ่ะ ไม่ดีแล้วก็ลูด แล้วพอดีมีดมันหลุดมือแล้วมันลูดแรงไงไอ้มีดที่อยู่ในฝักนั่นอ่ะ โอ้โห ชิบหาย user เหี้ยเอ้ย <laughs> ขอไม่ให้ดูแผลนะ เพราะว่า ถ้าพี่แบบเอาลงไปใน YouTube กลัวมันแบบยังไงอะ เช็ดเข้มันจะโดนแบบ สแปมหรือเปล่านะฮะ ไม่รู้นะครับ เนี่ย แต่ตอนเนี้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย รู้แม่ง อันนี้คือหยดลงจากแขนพี่สดๆเลยนะ โอเคครับผมเดี๋ยวพี่ขอไปหาหมอก่อนนะฮะ ต้องขับรถไปเองด้วยเนี่ย ไม่ไหวแล้ว user โอเคครับผมไม่โคตรแสบเลยว่ะ มันไหลออกก็ไหลนิดเดียวนะ ไม่เยอะเท่าไหร่ มันไหลออกทีละนิดนะฮะ โอเคครับไปแล้วฮะ